ช่วงนี้รู้สึกกันแบบนี้หรือเปล่าคะว่าปัญหาที่คุณเจออยู่นะคะมันจะคลี่คลายเมื่อไหร่และจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรกันบ้างมาเช็คดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ ALive พยากรณ์ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราจะเจอกันนะคะเราก็จะมารู้ดวงชะตารู้ชีวิตและรู้แนวทางแก้ไขปัญหากันค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะเจอค่ะกับหัวข้อพิเศษที่ท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่นะคะและสำหรับรูปแบบการทำนายค่ะถือว่าเป็นรูปแบบการทำนายแบบใหม่ในรูปแบบของ Pick a Card ให้คุณสามารถเลือกไพ่เลือกคำทำนายด้วยตัวคุณเองค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมกันก่อนดีกว่าค่ะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงและจะต้องระมัดระวังเรื่องไหนโดยพี่คิดจะมีไพ่ให้ทั้งหมดสี่กองด้วยกันนะคะให้คุณได้เลือกการกองที่หนึ่ง สอง สามและสี่ก่อนอื่นค่ะให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ก่อนดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงและจะต้องระมัดระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างพี่คิดจะหยิบไพ่ทั้งหมดสี่กองนะคะอันนี้เป็นคำเฉลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่ติดมือมานะขออนุญาตหยิบไปเลยนะคะเพราะถือว่าเป็นคำทำนายของพวกคุณนะคะ ไพ่กองที่สองค่ะนึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะว่า ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงต้องระมัดระวังในช่วงไหนบ้างหรือว่ามีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่กองที่สามดวงชะตาของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงจะต้องระมัดระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่ากองที่สามไปแล้วกองที่สี่ค่ะ ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงและจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรายการนะคะอย่าลืมค่ะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วก็เลือกไพ่กองที่สะดุดตามากที่สุดนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงหนึ่ง สอง สามและสี่ หนึ่ง สอง สามและสี่ถ้าเลือกได้แล้วนะคะคอมเมนต์กองที่เลือกหรือว่านึกไพ่กองที่เลือกไว้ในใจค่ะและฟังคำเฉลยพร้อมๆกันขออนุญาตเฉลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงและจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะตัวคุณเองอ่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายๆด้านนะคะแล้วก็มักจะทำอะไรที่แบบคิดไม่เหมือนคนอื่นแต่ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จไหม มันจะสำเร็จแหละแต่คุณต้องพลิกแพลงให้เป็นนะคะแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ค่ะทำไมกลับรู้สึกว่าบางคนเบื่อ อยากจะหาอะไรใหม่ๆอาจจะเบื่องานหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของงานและความสัมพันธ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะหรือว่าในช่วงนี้ใครที่มีคู่อยู่ ต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องความสัมพันธ์นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะคะถ้าถามว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไหมมีโอกาสดีขึ้นค่ะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังหรือว่ารอคอยจังหวะที่ดีนิดนึงนะคะเพราะว่าฉะนั้นค่ะในเดือนนี้อาจจะต้องใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะหาเวลานะคะไปเที่ยวไปผ่อนคลายตัวคุณเองหน่อยโดยเฉพาะค่ะใครที่บอกว่า สิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะมันแบบไม่สำเร็จสักทีแนะนำนะคะว่าให้นำดอกไม้ห้าสีไปจัดแต่งห้องนอนห้าสีมีอะไรบ้างแดงน้ำเงินขาวเหลืองเขียวนะคะจะเป็นดอกไม้ปลอมก็ได้แต่ถ้าให้พี่คริสแนะนำนะคะหาเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สดนะคะแล้วก็ปักใส่ โอเอซิส นะคะจะเพิ่มชีวิตชีวาให้กับตัวคุณเองและอะไรที่มันติดขัดมันจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ มาดูคำเฉลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะดวงชะตาของพวกคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงแล้วก็จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษบอกเลยค่ะว่า คนที่ เลือกไพ่กองนี้มันเหมือนอยู่ในจุดที่แบบคุณกำลังตัดสินใจบางอย่างมันเหมือนกับถ้าเปรียบเสมือนวัยรุ่นน่ะ เหมือนเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจก้าวพลาด ก็คือแบบหลุดไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้สติอย่างมากในการคิดที่จะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นในน้องๆหนูๆที่เริ่มจะเลือกสาขาเลือกมหาลัยที่เรียนหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นวัยทำงานหรือคนที่มีความรักตัดสินใจให้ดีค่ะเพราะว่าคุณมีโอกาสก้าวพลาดและพอมาดูใบที่สองสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ในสถานะที่แบบคุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีนะคะเพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีค่ะแต่ถามว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหม ความดีต้องขอใช้คำว่าความดีที่สะสมบุญกุศลจะหนุนนำค่ะให้คุณนะคะได้เลือกทางที่ถูกที่ควรใครที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินเรื่องของการงานอดทนอีกสักระยะหนึ่งจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถามว่าถ้าจะแก้หรือปรับยังไงให้ดวงชะตาหรือว่าสิ่งที่คุณพบเจออยู่เนี่ย มันคลี่คลายทิศทางที่ดีขึ้นช่วงนี้ค่ะหาเวลาอาจจะไปนอนแบบสัมผัสธรรมชาติแช่น้ำโดยเฉพาะน้ำตกน้ำทะเลก็ได้นะคะไปแช่ตัวไปแบบเหมือนล้างสิ่งไม่ดีนะคะแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวคุณเองด้วยอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่เคยแบบอาจจะพูดจาไม่ดีหรือว่าเคยทำให้บุพการีของคุณเสียใจหาเวลาไปขอขมากรรมท่านค่ะปัญหาที่เจออยู่จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะแม้สองกองแรกเครียดมาเลย มาดูกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะว่าคำทำนายของคุณนะคะในช่วงนี้จะเป็นยังไงกองที่สามอ่ะต้องระวังปัญหาที่แบบอาจจะเจอแบบไม่คาดฝันคุณเป็นคนแบบมีจินตนาการนะเป็นคนแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงนะมีมโนภาพค่อนข้างจะเก่งคิดอะไรแบบซับซ้อนคิดอะไรเยอะกว่าคนอื่นอยากทำอะไรหลายๆอย่างแต่มันเป็นได้แค่ความคิดเท่านั้นเพราะคุณยังไม่ได้คิดจะทำระมัดระวังด้วยค่ะ กับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันอันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะอาจจะหมายถึงอยู่ดีเรื่องเงินสะดุดความสัมพันธ์ที่มีอยู่ดีมันแบบพังคลืนมีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่คุณระวังแม้กระทั่งการเดินทางไปไหนก็แล้วแต่มีโอกาสที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะใครเดินทางไปไหนถ้าเกิดง่วงปุ๊บจอดทันทีเพราะว่าถ้าใบนี้ขึ้นมีโอกาสค่ะที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรืออุบัติเหตุโดยไม่คาดฝันแต่ถามว่ามันจะผ่านได้ไหมผ่านได้ค่ะเพราะตัวคุณเองก็มีความแข็งแกร่งพอสมควรอยากจะบอกว่าปัญหาที่คุณเจอในตอนนี้หรือว่าระยะนี้ ไม่เท่ากับคนอื่นเจอยังเป็นปัญหาที่รับมือได้และผ่านได้ถ้าจะแก้ดวงหรือว่าเสริมดวงนะคะแนะนำว่าให้คุณทำบุญเป็นเครื่องมือผ่าตัดอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะคะและก็ร่วมบูรณะวัดจะช่วยให้สิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณติดขัดเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่แบบ สามกองเนี้ยเครียดอาจจะเป็นเพราะว่าใกล้ระยะเวลาที่แบบดาวใหญ่จะย้ายด้วยนะคะทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสเลยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะว่าหลายๆดวงชะตาอาจจะแบบมีสะดุดบ้างแต่บอกไว้ก่อนว่ามาสะดุดนิดเดียวนะคะแก้ไขให้ถูกต้องก็สามารถเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูคำเฉลยของคนที่เลือกไพ่กองที่สี่อืมอันนี้เริ่มโล่งใจกองที่สี่เริ่มเป็นแบบรังสีที่ดีหน่อยเนี่ยคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ถามว่าเป็นยังไงโอ้ตัวคุณแบบฉันชิวๆอ่ะใจป๋าใจสปอร์ตจ้าเป็นพ่อบุญทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าในช่วงนี้คุณโอเคไหมโอเคมากๆเลยอ่ะเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆคุณโอเคค่ะใครที่แบบ มีแฟนหรือว่ากำลังแบบเอ้ยฉันอยากจะมีความรักระวังจะมีเด็กที่อายุน้อยกว่าหรือผู้ใหญ่หน้าเด็กมาชอบคุณนะคะเป็นช่วงที่แบบว่าจะลงทุนทำอะไรก็ราบรื่นนะคะใช้จ่ายเงินอย่างสะดวกสบายเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่สี่บอกเลยค่ะว่าสะดวกสบายในทุกๆทางคนที่จะมีแฟนก็มีโอกาสมีแฟนโดยเฉพาะพบรักกับคนอายุน้อยกว่าหรืออีกในหนึ่งนะใครที่แบบว่าชื่นชอบหรือดีลกับชาวต่างชาติอยู่แล้วมีโอกาสพบคู่ค่ะเป็นคนต่างชาติแล้วก็เป็นคนที่แบบนิสัยแบบน่ารักเหมือนแบบเด็กๆด้วยนะคะส่วนใครที่แบบว่าทำงานประจำอยู่นะคะอาจจะมีคนค่ะให้คำแนะนำหรือชวนไปทำงานด้วยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะแต่ถ้าเกิดว่า ท่านไหนที่เลือกไพ่กองไหนไปแล้วมันรู้สึกว่าฉันได้รับคำทำนายเนี่ยฉันไม่โอเคไม่สบายใจปล่อยผ่านไปค่ะอย่าเก็บมาคิดอะไรที่พี่หมอบอกให้แก้หรือว่าไปทำเสริมเพิ่มเติมลองทำไว้ก่อนไม่เสียหายนะคะกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ และวันนี้ค่ะหัวข้อพิเศษที่หลายคนรอคอยซึ่งปกติเนี่ยจะมีคำถามเนี้ยมาเสมอเลยว่าโอ๊ยตายแล้วช่วงเนี้ยหนูเหนื่อยมาก ท้อมากเจอแต่ปัญหารักไม่ดีงานไม่ดีทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีวันนี้ค่ะกับหัวข้อที่คุณท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่นะคะซึ่งเดี๋ยวพี่คิดจะขออนุญาตใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะอันนี้แบบถือว่าเป็นการฉลองสำรับใหม่พี่คิดเลยนะคะโดยพี่คิดจะใช้เป็นไพ่ลายมือนะคะซึ่งจะสามารถบอกระยะเวลาของคุณได้ชัดเจนเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณท้อแท้สิ่งที่คุณสิ้นหวังมันจะแบบ ปังเมื่อไหร่เดี๋ยวได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มาเจอกับหัวข้อพิเศษกันนะคะที่ท้อแท้สิ้นหวังจะปังเมื่อไหร่อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าใครที่ท้อแท้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าปัญหาช่วงนี้ฉันแบบไม่ไหวแล้วต้องการทางออกต้องการแนวทางแก้ไขปัญหานะคะตั้งจิตอธิษฐานใช้สมาธิของคุณให้ดีๆค่ะนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้มากที่สุด ที่ท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่เหมือนเดิมค่ะก็มี Pick a Card มาให้เลือกทั้งหมดสี่กองด้วยกันนะคะตั้งจิตแล้วเลือกไพ่นะคะโดยสำหรับนะคะการทำนายในครั้งนี้พี่คิดจะหยิบไพ่แค่กองละหนึ่งใบเท่านั้นและจะระบุเวลาให้ว่ามันจะปังเมื่อไหร่คุณจะต้องแก้ไขปัญหายังไงและจะต้องแก้เคล็ดตัวคุณด้วยวิธีไหนนะคะขอคำเฉลยคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ที่ท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่กองที่หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะท่านที่เลือกหมายเลขสองกองที่สองที่ท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่ ต่อมานะคะ ไพ่กองที่สามที่ท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่และกองสุดท้ายนะคะที่คุณท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่ นะคะหนึ่งสอง สามและสี่ หนึ่ง สอง สามและสี่ถ้าพร้อมแล้วนะคะเลือกได้แล้ว พิมพ์กองที่เลือกรอฟังคำเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ขอคำเฉลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งที่คุณท้อแท้สิ้นหวังมันจะ ปังเมื่อไหร่บอกเลยค่ะว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าจุดแดงไปอยู่ที่เนินดาวเสาร์ซึ่งเป็นจุดแห่งความมั่นคงแห่งความที่แบบอะไรที่คุณรอคอยอยู่โดยเฉพาะใครที่คาดหวังเรื่องความมั่นคงในชีวิตปัญหาที่เจออยู่นะคะบอกเลยค่ะว่าอีกไม่นานเกินรอ คุณจะได้พบเจอกับความสุขความสมบูรณ์ในรูปแบบที่คุณต้องการไวสุด เอาแบบไวสุดเลยนะพี่หมอตีให้สิบห้าวันช้าสุดอยู่ที่ประมาณเจ็ดสัปดาห์นะคะปัญหาที่คุณเจอเนี่ยเดี๋ยวมันพบทางออกอย่างแน่นอนถามว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันคลี่คลายทิศทางที่ดีขึ้นทำยังไงได้บ้างอย่างแรกเลยค่ะให้คุณไปสัมผัสธรรมชาติก่อนนะคะให้เอาตัวเองค่ะไปนอนบนเขาบนดอยที่ที่มันสูงสูงนะคะไปสัมผัสธรรมชาติสักแบบหนึ่งถึงสองวันเท่านั้นเองแล้วก็อย่างที่สองที่คุณสามารถทำได้นะคะแนะนำว่าให้นำดอกไม้ไปถวาย หิ้งพระบ่อยๆเปลี่ยนดอกไม้ดูน้ำดูอะไรแบบนี้นะคะเท่านั้นเองดวงชะตาของคุณก็จะดีขึ้นและถ้าหน้าบ้านของคุณรกอยู่นะคะให้แก้ไขเรื่องหน้าบ้านอะไรที่รกอะไรที่ไม่ต้องการอะไรที่มันเป็นขยะกวาดทิ้งให้หมดและดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นก็ดีใจด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะเพราะว่ารอไม่นานไวสุดสิบห้าวันช้าสุดเจ็ดสัปดาห์ก็จะปังขึ้นอย่างที่คิดนะคะ มาต่อกันที่คำเฉลยของคนที่เลือกไพ่กองที่สองมาดูกันนะคะว่าที่คุณท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเหนื่อยมากๆปัญหาที่คุณเจอมันไม่ได้ผ่านพ้นไปได้ง่ายๆค่ะคุณเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะสังเกตจากจุดดำๆที่อยู่บนฝ่ามือนะคะ จุดแรกเลยตรงนิ้วชี้เป็นเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆของคุณด้วยนะคะจุดที่สองค่ะ ช่วงแบบนิ้วนางนะคะการเงินอะไรก็อาจจะสะดุดและมีปัญหาได้ช่วงนี้นะคุณยิ่งต้องระมัดระวังเลยค่ะการเงินการงานต่างๆมีโอกาสสะดุดได้ทุกเมื่อปัญหาที่คุณเจอถามว่ามันจะผ่านพ้นได้ไหม เอาเป็นว่าพี่หมอเป็นกำลังใจให้อาจจะผ่านพ้นได้ยากกว่าคนอื่นเร็วสุด สามเดือนช้าสุดเจ็ดเดือนสิ่งที่พี่หมอแนะนำได้นะคะในช่วงนี้ละการหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านช่วงกลางคืนบ่อยๆหรือแม้กระทั่งไปในสถานที่รกร้างนะคะและดูจากในรูปหน้าไพ่นะคะฮวงจุ้ยบ้านเนี่ย น่าจะรกพอสมควรดูเลยค่ะว่ามีอะไรแตกหักพัง ซ่อมแซมค่ะดวงชะตาจะได้ดีขึ้นนะคะอะไรที่มันรกทิ้งให้หมดนะคะเดี๋ยวสำหรับคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยพี่หมอขออนุญาตขออนุญาตเปิดแนวทางแก้ไขปัญหาพิเศษให้หนึ่งใบนะคะนี่ขออนุญาตจริงๆอ่ะขออนุญาตว่า คนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยมันจะผ่านได้ไหมจะผ่านได้จริงๆหรือเปล่าและจะแก้ไขยังไงโอ้ยค่อยสบายใจค่ะ ผ่านได้แต่อาจจะเป็นอย่างที่พี่หมอบอกว่ารอนานหน่อยนะคะจะผ่านเพราะอะไรได้รับความช่วยเหลือเก่าๆจากบุคคลเก่าๆจากคนที่คุณเคยคุ้นจากคนที่คุณเคยรู้จักหาเวลาเลยค่ะอันนี้แนะนำว่าแช่น้ำทะเลก็ได้จริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าให้ไปแบบ เปลี่ยนที่นอนอะหรือแบบไปนอนที่อื่นสักเจ็ดวันถ้าทำได้นะจะดีกับตัวคุณเป็นการแก้เคล็ดให้กับตัวคุณเองค่ะและถ้าเกิดว่าคุณผ่านพ้นช่วงระยะเวลาที่พี่หมอบอก สามถึงเจ็ด เดือนไปได้ชีวิตคุณนะคะมันจะเฟื่องฟูมันจะสามารถได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดเช่นความมั่นคงบ้านรถเงินทองมันจะได้ค่ะแต่ว่า ต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะบ้านรกไม่เป็นระเบียบอะไรที่มันแบบ เป็นรอยร้าวรอยรั่วซ่อมให้หมดดวงชะตาจะได้ดีขึ้นค่ะเพราะว่าฮวงจุ้ยบ้านสำคัญกับดวงชะตาของคุณเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่นะคะคำเฉลยของคนที่เลือกไพ่กองที่สามมาดูกันค่ะว่าที่คุณท้อแท้สิ้นหวังจะปังเมื่อไหร่อือหือ จะบอกว่ารอไม่นานค่ะไวสุดเลยนะคะ สองอาทิตย์ ช้าสุดเนี่ยประมาณเดือนครึ่งนะคะช้าสุดเดือนครึ่งอดทนนิดนึงค่ะมันมีโอกาสประสบความสำเร็จสังเกตนะคะนี่เลย จากเส้นลายมือที่เป็นริ้วๆอ่ะจะเป็นช่วงที่แบบคุณพูดอะไรอ่ะมันจะมีแต่คนเชื่อเพราะมันอยู่ในตำแหน่งดาวพุธค่ะดาวพุธคือเรื่องของการพูดการเจรจาต่างๆนะคะคนจะเชื่อถือคำพูดคุณมากขึ้นชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่สามอยู่อดทนนิดเดียวนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางมายิ่งขึ้นถามว่าจะปรับยังไงดีคะให้หนูเนี่ยมีดวงชะตาที่แบบมันดีมากยิ่งขึ้นอันนี้ไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยค่ะถ้าเกิดจะให้แนะนำจริงๆทำบุญค่ะทุนการศึกษาเด็กโดยเฉพาะเด็กพื้นที่ห่างไกลนะคะบริจาคในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟทำบุญหนังสือสวดมนต์เท่านั้นเองนะคะอะไรหลายๆอย่างที่คุณเจอเจอมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นค่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามถือว่าเป็นไพ่อีกหนึ่งใบที่ดีมากๆนะคะ มาดูคำเฉลยกองสุดท้ายกันบ้าง ที่ท้อแท้สิ้นหวังมันจะปังเมื่อไหร่ โอ้โห ก่อนที่จะให้ดูหน้าไพ่นะคนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่แบบฉลาดพลิกแพลงได้เก่งจริงๆแล้วปัญหาที่คุณเจอพี่หมอมองว่าคุณพยายามแบบประคับประคองแล้วก็พยายามแบบหาทางแก้ไขปัญหาเรื่อยๆคุณสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เพราะฉะนั้นถามว่า มันจะ ปังมันจะแบบรอนานไหมรอไม่นานค่ะนะคะรอไม่นานเลยที่บอกว่าคุณพลิกแพลงเก่งเพราะอะไรนะคะนี่เลยค่ะสัญลักษณ์เส้นลายมือที่เป็นตัวสามเหลี่ยมและอยู่บริเวณนะคะช่วงนิ้วชี้เป็นคนพลิกแพลงฉลาดพูดฉลาดคิดฉลาดทำสามารถนำสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณนะคะมาพลิกแพลงเป็นโอกาสได้หมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงนี้ใช้ความสามารถที่คุณมีใช้ของที่มีในตัวสิ่งที่คุณเรียนรู้มาพลิกหน่อยนะคะปรับปรุงหน่อยอะไรที่มันเป็นปัญหามันจะดีขึ้นถ้าในเรื่องของระยะเวลารอคอย ไวสุดเลยนะ ห้าวัน ประมาณห้าวันนี่คือแบบ มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆนะ คนนี้ต้องทำบุญเรื่องของแบบที่ดิน ที่ดินให้วัดนะคะอาจจะเป็นขนดินขนทรายเข้าวัดและดวงชะตาจะดีขึ้นเป็นจังหวะที่มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะเพราะฉะนั้นไวสุดค่ะไม่เกินห้าวันดีขึ้นช้าสุดหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะเอาเป็นว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้หลังจากวันนี้ไปนะดวงชะตาดีขึ้นปังปุริเย่ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนแล้วก็ไปแก้ไขในสิ่งที่พี่หมอบอกด้วยนะคะดีใจด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ชอบกองนี้มากเลย เพราะว่ามันเหมือนคนที่เลือกไพ่กองเนี่ยเขาไม่ค่อยท้อด้วยอะไม่ท้อไม่อะไรเลยคือแบบฉันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อพลิกแบบจากร้ายให้กลายเป็นดีได้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ใครที่เลือกไพ่กองที่แบบมันฟังแล้วมันไม่สบายใจรู้สึกท้อกว่าเดิมนะคะอะไรที่มันไม่โอเคเราปล่อยผ่านไปค่ะอย่าเก็บมาใส่ใจนะคะแต่ว่าสิ่งไหนที่พี่หมอให้แบบคุณลองแก้ลองปรับดูถ้ามันแบบไม่ได้แบบเหนือบ่ากว่าแรงเรานะคะลองปรับดูค่ะไม่เสียหายเราเป็นสายมูแล้วเราต้องมูให้สุดนะคะแก้ให้สุดและมันจะดีขึ้นกับตัวคุณเองค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนเลือกไพ่ทั้งสี่กองท้อแท้สิ้นหวังอยู่เดี๋ยวปังอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสำหรับการติดตามไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะตั้งแต่ดูในเรื่องของดวงชะตาในช่วงนี้รวมไปถึงหัวข้อพิเศษกับรายการนะคะ ALive พยากรณ์นั่นเองค่ะหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้เจอกันใหม่นะคะกับการพยากรณ์ในรูปแบบ Pick a Card ให้คุณใช้สมาธิอธิษฐานแล้วเลือกไพ่เพราะฟังคำทำนายของตัวคุณเองเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ